ที่เป็นข้าวเกรียบอะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโดดเซียน ในเกม loong craft นะครับ
อะไร คืออะไร อะไร
หลังจากที่เกม loong craft นะครับ ปิดเซิร์ฟไป 3 วันนะครับ เนื่องในโอกาส ไว้อาลัยนะครับ ก็เกม loong craft ได้แจกไอเทมให้กับผู้เล่นนะครับ ก็คือเป็นชุดแฟนซีมาใส่กันเท่ๆนะครับ
ลงไม้กระทืบ
นี่ครับดูสังเกตนะครับ ทุกคนใส่ชุดแฟนซีกันนะครับผมก็ถือว่าดีกว่าไม่ให้อะไรอ่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ใส่นะครับ ให้กดไปที่เป้นะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู กดไปที่เป้ครับ แล้วกดที่แฟนซีนะครับ ก็จะเจอชุดแฟนซี กดติดตั้ง ไหนไปดูตัว หล่อขึ้นมาเลยครับ ก็เนี่ยครับ เป็นเรื่องในโอกาสไว้อะไรนะครับ ก็เลยเป็นชุดแฟนซีสีดำนะครับผม ก็เปิดใส่กันเลยนะครับเพื่อนๆ จะได้แบบมาหล่อมาสวยกันในเกมนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ